สวัสดีค่ะ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ขอรายงานผลปฏิบัติการประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบสี่ ดังนี้ค่ะ
ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ยอดดอยอุณหภูมิ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ สามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สามสิบสามถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพถึงดีมาก จุดความร้อนสะสม สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพบ แปดร้อยเจ็ดสิบหก จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ สองร้อยเก้าสิบหก จุด เขตสปก หกสิบห้า จุด ป่าสงวน สามร้อยเก้าสิบหก จุด ริมทาง สอง จุด พื้นที่การเกษตร เจ็ดสิบ จุด ชุมชนและอื่นๆ สี่สิบเจ็ด จุด ส่วนการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ประชุมประจำสัปดาห์ผ่านวิดีโอ teleconference กับชุดรณรงค์ เก้า จังหวัดภาคเหนือ และกอรมน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ เพื่อสรุปสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง และร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ณ ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่ และร่วมดำเนินการดับไฟป่าณบริเวณดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฮลิคอปเตอร์กรมฝนหลวงและการบินเกษตร กอรมนจังหวัดลำพูนและส่วนราชการในพื้นที่ฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศจัดทำแนวกันไฟลดปริมาณเชื้อเพลิงตั้งจุดตรวจยานพาหนะจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ กอรมนจังหวัดพิษณุโลกแจ้งผลดำเนินงานการดับไฟป่าสองครั้งทำแนวกันไฟสามครั้งประชาสัมพันธ์สิบเอ็ดครั้งฉีดพ่นละอองน้ำลดปริมาณฝุ่นสามครั้งอีกทั้งอำเภอวัดโบสถ์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกรณรงค์การป้องกันไฟป่าสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกตรวจค่าควันดำตามมาตรฐานป้องกันค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า กอรมนจังหวัดพะเยาแจ้งผลดำเนินงานของอุทยานแห่งชาติดอยภูนางทำการดับไฟป่าที่ป่าบ้านหลายทุ่งอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยากอรมนจังหวัดแพร่แจ้งผลดำเนินงานการดับไฟป่าในพื้นที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสองที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่กอรมนจังหวัดลำปางแจ้งผลดำเนินงานของอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลดับไฟป่าที่บ้านปางปงถึงปางทรายอำเภอห้างฉัตรสถานีควบคุมไฟป่าพระบาทสถานีควบคุมไฟป่าพระบาทม่อนพระยาแช่ดับไฟป่าหลังอ่างเก็บน้ำห้วยคิงอำเภอแม่เมาะและประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าที่ตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะและร่วมฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กอรมนจังหวัดอุทัยธานีแจ้งการดำเนินงานการดับไฟไหม้สางข้าวโพดที่บ้านใหม่ร่มเย็นอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีกอรมนจังหวัดตากร่วมปล่อยแถวลาดตระเวนป้องกันไฟป่าตำบลโป่งแดงตำบลไม้งามอำเภอเมืองโดยมีนายอำเภอเมืองตากเป็นประธานและประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าและพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าที่บ้านผาแต้มอำเภอบ้านตากจังหวัดตากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดสร้างฝายชะลอน้ำณพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าชุมชนบ้านยอดอำเภอเมืองและทำแนวกันไฟที่ป่าชุมชนบ้านแม่สวยอู อำเภอเมือง ที่ฐานเมืองน้อยอำเภอปาย และลาดตระเวนป้องกันไฟป่าในฐานปฏิบัติการต่างๆ อีกทั้งประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสบเมย ที่บ้านแม่ละนาอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน กองพลทหารราบที่ เจ็ด ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ที่บ้านแพะโป่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าและชี้แจงห้ามเผาเด็ดขาด อีกทั้งให้ความรู้ในการใช้อุปกรณ์ดับไฟป่าให้กับครูนักเรียน โรงเรียนบ้านแม่สลิดหลวงวิทยา อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าและหมอกควัน พร้อมตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานประจำจุดสกัดทางขึ้นดอยพระบาท และทำการลาดตระเวนป้องกันปราบปรามลักลอบการเผาป่า และทำแนวกันไฟที่ป่าชุมชนในพื้นที่ตำบลพระบาท ที่ป่าชุมชนและป่าอุทยานแห่งชาติเขลางบรรพตและที่บ้านไร่ศิลาทอง อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ประชาสัมพันธ์งดการเผาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ สาม และร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่และประชาชนทำแนวกันไฟและเฝ้าระวังไฟป่าที่บ้านดอยปุยอำเภอเมือง โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ร่วมกับชุดไฟป่าสีน่าน และส่วนราชการในพื้นที่อำเภอนาน้อย จัดกิจกรรมการบริหารเชื้อเพลิงตามหลักวิชาการ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดตาก ตรวจสภาพยานพาหนะของหน่วย เพื่อปฏิบัติตามมาตรการควบคุมกำกับดูแล และแก้ไขปัญหามลพิษที่เกิดจากฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า
เพียงหยุดเผาป่าต่อลมหายใจให้ชีวิตค่ะ